ทีมเพชรยินดี วันนี้บุกช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ มวยคู่แฝดนะครับเดชเพชรเป็นแฝดพี่กับเพชรเดชเป็นแฝดน้องครับ นี่ฮะมวยจากทางสายใต้ครับเจอกับมวยสายอีสานครับอีสานใต้
จะล้างอ้ายให้เพื่อนหรือเปล่า เดินวางขาอุ้ยโดนเตะซ้ายสวนแล้วก็หมัดด้วย
ไทยโครงบางแทนนี่ฮะอีกดอกหนึ่งฮะชาร์จด้วยเข่าคืนเต้าไปแล้วครับซ้ายของนี่ฮะโดนเท
สั่งลุยแล้ว
อ้าวมวยไทยเจ็ดสีมันอย่างนี้แหละครับศอกกับศอกอ้าวตีเข้าไปเสียบคืน
ครับเฉลิมบุกแข้งซ้ายครับ ซ้ายมาจากเมืองช้างเมืองสุรินทร์โอ้ยสะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งไปหลายเม็ดเลยดอกอีกดอกที่สี่
โอ้ชุด
ไปด้วยท้องหนึ่งสองโจมตีต่อเนื่องครับนี่ฮะไม่มีปล่อยหน้าทีทองหน้าทีทองสับโอ้ตีไม่ยั้งครับนับไม่ถูกเหมือนกันว่ากี่เม็ดกี่ดอก
โอ้โห หล่นหมัดกับศอกไขหล่นครับฟื้นไหมเดชเพชรเริ่มฟื้นอ้าวหมัดต่อหมัดหมัดกับศอก
โอ้ยกอาถรรพ์หรือเปล่าโอ้ใส่กันรัวนัวจริงๆครับอย่างนี้
โอ้
โอ้โห
มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่มันยอมกันไม่ได้ครับ มาสู้ตายครับเดชเพชรตีคืนฝืนแล้วฝืนแล้วหายจุกหายชาแล้วเอาคืนมาคำยันอุ้ยมีศอกตั้งเสียบ
คน
โอ้โห
ขณะแบบนี้ถึงลุ้นเพราะว่าก็ทั้งคู่ก็เต็มที่แล้วนะครับเอาแล้วครับ
ครับ
โอ้
แจกหัวใจกันก่อนครับ
นะครับ
แจกหัวใจเสร็จแล้วเดี๋ยวลุ้นกันเลยครับ
แล้วโอ้ไปนู่นแล้วครับ เมืองสุรินทร์ครับถิ่นเมืองช้างครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับได้รับการชูมือไป แบบมหาเฉียดเฉียดแล้วครับ